ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านมิตซาโปโรนั่นเองค่ะ มาทำความรู้จักกับร้านนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ จะขอให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฐานิดานะคะ ชื่อเล่นชื่อจุ๋มค่ะ เป็นพนักงานอยู่ที่ร้านมิซัปโปโรค่ะ
ที่ร้านนี้มีเมนูอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าทางร้านของเราอะนะคะเป็นการมาจากที่ทางฮอกไกโดเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางร้านนะคะมีเป็นตัวจิงกิสคังนะคะที่จะแนะนำให้กับทางนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาเล่น
ค่ะ
Snow Town นะคะ อยากจะให้รู้จักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นการกินโดยใช้เป็นกระทะของทางร้านที่ออกแบบมาเพื่อที่จะใช้กับตัวจิงกิสคังเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะใช้เป็นตัวเนื้อแกะหมักนะคะ
ค่ะ
โดยสูตรซอสของทางร้านเรานะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะรสชาติก็จะประมาณเป็นมีมีความเค็มนะคะมีความหวาน
ค่ะ อ่า หวานเค็ม
นะคะ ซึ่งตัวนี้ใช่ แล้วก็จะมีเป็นชุดผักนะคะ
ค่ะ
ที่จะมาเติมให้รสมันกลมกล่อมขึ้นนะคะ แล้วก็แนะนำเลยนะคะ
อืม
ต้องมีกินเป็นเป็นข้าวข้าวสวยของทางเป็นข้าวญี่ปุ่น
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้รสชาติที่ดีนะคะ ซึ่งตัวกระทะนะคะก็คือจะเป็นลักษณะเป็นดำๆแบบนี้นะคะ
ก็จะแตกต่างจากการปิ้งย่างทั่วไปของญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือก็จะใช้เป็นน้ำมันงานะคะทาตรงนี้เสร็จแล้วก็คือจะมีชุดผักให้กับลูกค้านำมาวางรอบๆนะคะหลังจากนั้นก็นำเนื้อเนื้อแกะนะคะที่ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยนั้น
อืมค่ะ
มาวางด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะพลิกกลับหนึ่งครั้งหลังจากนั้นก็ใช้เป็นน้ำซุปของทางร้านราดเขาอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
รอ ให้ตัวเอ่อเนื้อนะคะสุกนะคะเราก็สามารถทานได้เลย
อ๋อก็ถือว่ามีเป็นพิธีการในการกินนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะก็คือจะมี step การกินมันจะทำให้แล้วก็รอให้ตัวผักรอบๆนี้สุกแล้วก็ทาน
ทานได้
ใช่
นอกเหนือจากจิงกิสข่านค่ะเมนูอีกหนึ่งอย่างที่มีอยู่ที่นี่ก็คือตัวชาบูชาบูใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะนะคะ
เราจะสังเกตได้ว่ามีสี่ซุปสี่แบบให้เลือกกัน
ใช่
ค่ะเป็นซุปอะไรบ้างอะคะ
ค่ะอันนี้คือทางร้านของเรานะคะจะมีน้ำซุปให้ลูกค้าเลือกก็คือสี่แบบก็คือจะเป็นซุปคอมบุก็คือจะเป็นซุปสาหร่ายนะคะแล้วก็จะเป็นซุปหม้อไฟนะคะก็คือจะเป็น
ค่ะ
hot and spicy นะคะแล้วก็เป็นซุปซุกิยากินะคะแล้วก็ซุปน้ำเต้าหู้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเบาๆนะคะแล้วก็ร้านเราก็จะมีเป็นเนื้อแกะนะคะซึ่งเนื้อแกะก็จะแบ่งเป็นเนื้อแกะไหลนะคะเป็นน่องสะโพกนะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อวัวสันนอกแล้วก็เนื้อหมูสันนอกด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อืมเราสามารถจะเลือกได้สองซุปใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะในในหม้อในหนึ่งหม้อที่มาเสิร์ฟนี่คือสามารถเลือกได้สองซุปนะคะซึ่งแต่ละ
ค่ะ
ตัวซุปน่ะนะคะน้ำซุปนะคะก็คือมันจะมีเป็นพวกน้ำจิ้มแตกต่างกันไปสมมุติว่าลูกค้าเลือกเป็นซุปคอมบุที่เป็นซุปสาหร่ายก็จะมีเป็นตัวน้ำจิ้มที่เป็นซอสตัวดำๆเนี่ยค่ะให้ลูกค้าแล้วก็จะเป็นตัว
อืมค่ะ
ซอสซอสงาให้ลูกค้าด้วยก็คือแต่ละอย่างคือท็อปปิ้งจะต่างกัน
ค่ะ ก็คือความแล้วแต่รสชาติว่าเหมาะกับน้ำจิ้มอันไหนมากกว่ากัน
ใช่ ถูกต้องค่ะอันนี้ก็คือทางเชฟเขาเซตมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย
อ่าค่ะนอกเหนือจากชาบูนอกเหนือจากแคนอ่าอะไรนะคะจิงกิสข่านแล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียงต่างๆท็อปปิ้งต่างๆที่สามารถสั่งได้มีสลัดมีซุปมี
นะคะ ค่ะ เป็น อ่า
à la carte มีข้าวด้วยมีไอศครีมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมีอุด้งมีราเมงให้ลูกค้ากิมจิอันนี้ทางร้านเราก็ทำเอง
ค่ะ
นะคะก็คือสมมุติว่าเป็นทางซุปก็ลูกค้าก็สามารถเลือกเป็นมิโซะซุปนะคะเป็นสาหร่ายเป็นซุปสาหร่ายวาคาเมะนะคะก็ก็จะมีให้ลูกค้าด้วยมีเป็นถั่วแระต้มนะคะ
ค่ะ อืม
เอ่ออันนี้ เครื่องดื่มได้ไหมคะ
ได้
อ่าสำหรับถ้าเกิดว่ามาเป็นลักษณะของผู้ใหญ่นะคะเราก็จะมีเป็นเบียร์สดอาซาฮีมีทางเบียร์ซัปโปโรมีเบียร์สิงห์มีเป็นเหล้ามีอะไรให้ให้กับลูกค้าได้ทาน
ค่ะ ค่ะ แต่สำหรับเด็กๆอะคะเพราะว่าเราจะสังเกตว่าที่นี่ก็จะมีเด็กมาเล่นสโนว์ทาวน์เยอะที่นี่มีเมนูสำหรับเด็กไหมคะ
ค่ะ มีค่ะนะคะสำหรับ
อ่าด้านหลังนี่เลย
เซตของเด็กชายนะคะเปิดมาด้านหลังของตัวเมนูนะคะก็จะพบว่าทางเราก็คือมีเซตสำหรับเด็กก็คือจะเป็นชุดแฮมเบอร์เกอร์สำหรับเด็กนะคะแล้วก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่สำหรับเด็กนะคะอันนี้ก็คือทางทางน้องๆก็สามารถที่จะเลือกทานได้หรือถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นสำหรับตัวชุดจิงกิสข่านก็มีนะคะแล้วก็เป็นชุดเซตชาบูชาบูมีนะคะแต่ว่าทางด้านของลูกค้านั้นนะคะจะต้อง
ค่ะ
สั่งก็คือไม่เกินสี่โมงเย็นนะคะสำหรับตัวชุดเซตอาหารกลางวันนะคะแต่สำหรับชุดของน้องๆเด็กๆนะคะก็คือสามารถที่จะ
อ่า ค่ะ
เลือกได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ
ถามในส่วนย้อนกลับไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะที่ได้พูดถึงว่าอันนี้คืออาหารต้นตำรับจากฮอกไกโด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือร้านร้านตัวมิตซัปโปโรเนี่ยค่ะเอ่อนี่คือสาขาแรกในไทยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นสาขาแรกในไทย แล้วก็เพิ่งจะมาเปิดพร้อมๆกันกับทาง Snow Town เลยค่ะ
อืมแล้วแต่ว่ามีที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะ มีอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ
มีอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วในส่วนของตัวร้านอาหารเนี่ยค่ะวันเวลาเปิดนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเราจะเปิดพร้อมๆกับทางเอ่อ Snow Town เลยนะคะ คือคือร้านก็คือเริ่มเอ่อสิบเอ็ดโมงเช้านะคะถึงประมาณสักสามทุ่ม
ค่ะ อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ สามารถ สามารถแวะเข้ามาได้ตลอดนะคะ เราก็จะมีทางเชฟนะคะ
โอเค
แล้วก็ทางเอ่อพนักงานคอยต้อนรับอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจมากๆเลยได้ชิมเมนูแปลกๆที่อาจจะหาเจอได้ยากนะคะอย่างเช่นตัวจิงกิสข่านนี้
ใช่ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นต้นตำรับของฮอกไกโดนั่นเองเพราะฉะนั้นใครมาก็ควรจะมาชิมดู
ใช่ค่ะเป็น อ่ะ ค่ะก็คือเป็นการทานแบบพื้นพื้นเมืองของเขาเลยอะครับ
อ่า
ที่จะอยากจะนำเสนอที่นี่
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกหนึ่งร้านค่ะ Snow Mart นั่นเองเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับร้านนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อเชฟนุ้ยนะคะ เป็นเชฟของร้าน Snow Mart ค่ะ
ค่ะแนวแนวอาหารที่เนี่ยค่ะจะเป็นอาหารลักษณะแบบไหนคะ
อาหารที่นี่จะเป็นอาหารไทยเลยนะคะ เป็นไทยแท้ๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เน้นแนว Family สำหรับครอบครัวมานั่งแชร์กินด้วยกันนะคะ
อืมเมนูที่ยอดนิยมสั่งกันเยอะๆจะต้องเป็นเมนูไหนคะ
ตอนนี้ที่ยอดนิยมที่สุดเป็นขาหมู Snow Town ค่ะเป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นเองจากการนำขาหมูไปตุ๋นกับซอสที่เราคิดค้นขึ้นเองนะคะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไป deep fry ทอดอีกทีให้กรอบนอกนุ่มในค่ะ
ซึ่งความแตกต่างนี้คือจะอยู่ตรงกรอบนอกนุ่มใน่อื
ใช และข้างในจะเป็นซอสชุ่มฉ่ำแบบไทยค่ะ
มก็คือ อ่าก็ถ้ามาก็ต้องมาชิมขาหมูนั่นเองค่ะนอกเหนือจากนี้มีเมนูอะไรที่อยากจะแนะนำอีกบ้างคะ
<laughs> ค่ะ เอ่อแนะนำเป็นลาบปลาแซลมอนค่ะ ตัวนี้จะขายดี
ค่ะ
เพราะว่าแขก Family บางเอ่อบางทีคุณพ่อจะมานั่ง drink คุณลูกก็มานั่งเล่นมาเล่นหิมะเนาะค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเหมือนกับเป็นของ Family มาได้ทั้งครอบครัวมาทานอาหารที่นี่
ค่ะ
ตอนนี้มีเมนูเด็กหรือยังคะ
เมนูเด็กจะเริ่มขายวันที่หนึ่งนี้ค่ะ
เมนูเด็กน่าจะมีประมาณแบบไหนบ้างคะอาหาร
อ่าเมนูเด็กเป็น ห้า เมนูนะคะมีสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ค่ะ
สปาเกตตี้ bolognese sauce เป็นซอสหมูนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีข้าวแกงกะหรี่เด็กค่ะ แล้วก็ข้าวผัดข้าวผัดไข่ออมเล็ต
อันนี้ก็คือจะเริ่มวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี้
ใช่เอ่อเริ่มวันที่หนึ่งค่ะ
เอาวันที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี่จะขอให้ฝากร้านหน่อยค่ะสำหรับครอบครัวไหนที่มาเที่ยวที่ Snow Town หรือว่ามาเดินเกตเวย์
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นร้านไทยร้านเดียวใน Snow Mart Snow Restaurant นะคะ ชื่อร้าน Snow Mart ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมาก ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะหากิจกรรมให้เด็กๆทำหรือว่าทำทั้งครอบครัว อยากจะมาสัมผัสอากาศหนาวหรือว่าหิมะ สามารถมาได้เลยค่ะที่นี่ Snow Town Bangkok ที่เกตเวย์เอกมัยนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะลิซ่าและรายการรอบรั้วกทมจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทาง MetroTV ที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้นะคะลิซ่าลาไปก่อน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะพอเข้ามาสู่ช่วงแรกไม่ใช่ช่วงสีบริเวณแรก และในสัปดาห์นี้ค่ะลิซ่าจะพาคุณผู้ชมมาที่ Snow Town